ขอขอบคุณเพจผู้แปลแมนหัวเลเวอร์สามารถอ่านกล่องใครได้ที่เพจนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับฟังกันเลย let's go โรงพยาบาล บ้าเอ๋ยแม้แต่ผู้จัดการส่วนตัวของฉันก็ยังไม่รับโทรศัพท์ เพิ่งผ่าตัดไปทำไมถึงโมโหแล้วล่ะ หมามีหนูว่าอุยหนิงรู้ว่าตัวตนของหลูจงเยเป็นตัวปลอมมาตั้งแต่แรกแต่เธอกลับรอให้หนูกับหลูจงเยแต่งงานกันก่อนถึงปล่อยข่าวออกมาไม่อย่างนั้นทำไมเวลาบังเอิญจังเลยล่ะ นั่นเป็นแค่วันที่สองที่พวกเราแต่งงานกันใหม่ๆเองนะ เธออย่าคิดเพ้อเจ้อหน่อยเลยน้องสาวของเธอไม่ทำแบบนั้นหรอก หนูเองก็คิดว่าหนูเพ้อเจ้อแต่เมื่อกี้จู่ๆหนูก็เพิ่งเข้าใจ อุยหนิงต้องการแก้แค้นหนูทำให้หนูอยู่ไม่สบายแม่ดูสิคะตอนนี้จุดประสงค์ของเธอทำสำเร็จแล้ว ถ้าน้องเป็นคนมีแผนเยอะขนาดนี้จะถูกเธอแย่งคนรักไปได้เหรอเธอไม่ต้องมาผลักความรับผิดชอบทุกอย่างไว้ที่ตัวอีหนิงหรอกนะหลู่จงเยเป็นคนที่เธอเลือกเองไม่มีใครบังคับเธอ หนูจะหาหลักฐานให้ได้แล้วก็ไม่ให้คุณดูว่าแผนของเจียงอิวหนิงจริงๆแล้วมันเยอะขนาดไหน เธอสนใจตัวเองก่อนเถอะ คฤหาสน์ตระกูลลู พี่รอง เออพี่รอง นายไม่ควรมาหาฉัน นายน่าจะรู้ดีว่าฉันรู้ตั้งนานแล้วว่านายไม่ใช่คนของตระกูลลู ที่นายกลายมาเป็นแบบนี้ไม่เหลือสักอย่างทั้งหมดฉันเป็นคนจัดการเอง ฉันรู้ว่าพี่มีความรับผิดชอบในฐานะทายาท น่าเสียดายเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับฐานะทายาทเป็นเรื่องส่วนตัว รอให้นายรู้ต้นเหตุที่นายทำผิดต่อฉันค่อยมาหาฉันอีกที ถึงเวลานั้นฉันอาจจะพิจารณาช่วยนายก็ได้ ออกรถ ฮะ ที่แท้ตั้งแต่ต้นจนจบมีเพียงฉันคนเดียวที่ถูกเล่นอยู่ในกำมือ ลูกชายพาแม่ไปหน่อยได้ไหมแม่หนาวมากเลย ฮะที่ฉันเป็นแบบนี้ทั้งหมดก็เป็นเพราะคุณคุณยังมีหน้าจะมาขอฉันอีกเหรอ โอ้ยลูกชายฉันสำนึกผิดแล้วแม่หนาวมากเหมือนแม่จะไม่สบายแล้วด้วย คุณจะเป็นจะตายก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฉันอย่ามาหาฉันอีกฉันเตือนไว้เลยนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอีก จิ้งจือในที่สุดก็กลับมาแล้ว อารอง จิ้งจูนี่เป็นพี่รองของเธอเป็นลูกชายของลุงใหญ่เป็นผู้ใหญ่และมั่นคงเป็นคนที่พึ่งพิงได้ที่สุดในตระกูลลู ในเมื่อกลับมาตระกูลหลูแล้วตระกูลหลูจะพยายามสุดความสามารถในการรักษาขาของเธอ ตอนนี้เธอเป็นคนตระกูลหลูลืมเรื่องที่ผ่านมาแล้วเริ่มใหม่อีกครั้งนะ ได้สิขอบคุณนะ พี่รองจริงจังเรื่องส่วนตัวขนาดนี้เลยเหรอ ยังโอเคนะ ถ้าอารองรู้สึกว่าอึดอัดใจทำไมถึงไม่หยุดพักหน่อยล่ะหรือไปคุยเปิดใจกับอาสามหน่อยก็ได้ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทางฝั่งพ่อฉันเองก็โทรศัพท์ไปเล่าเรื่องให้หมดแล้วละ จิ้งจูเด็กคนนี้เพิ่งกลับมาตระกูลลูฉันยังไม่วางใจจะทิ้งเธอไว้คนเดียวรอให้ผ่านไปสักช่วงหนึ่งแล้วค่อยว่ากัน ธุระเสร็จเรียบร้อยงั้นฉันกลับก่อนแล้วกันนะคะ ฉันไปส่งเอง งั้นต้องรบกวนพี่รองด้วยล่ะ โอ้ แค่ไปส่งเธอเท่านั้นจริงๆหรอเอ๊ะ ไม่ต้องตกใจไปหรอกฉันไม่บอกคนอื่นหรอก ทำไมใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย จิงจูเหมือนจะรู้เรื่องของพวกเราด้วยล่ะ แค่สายตาที่เธอมองฉันยากมากที่คนรอบข้างจะดูไม่ออก แต่ว่าเธอไม่ต้องกังวลไปหรอกเขาไม่มีทางยืนยันได้อยู่แล้ว งั้นหรอตอนนี้ฉันแสดงออกชัดเจนขนาดนั้นเชียว ไม่เป็นไรฉันชอบก็พอแล้วเรื่องอื่นฉันจัดการเอง อืม ตระกูลกู้ คุณลุง เอวของเธอเป็นอะไรไปไม่สบายเหรอ เออไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณลุงคะที่ฉันมาวันนี้เพราะอยากถามคุณลุงว่าตอนนั้นจิ้งจือขายอะไรออกไปบ้างคะ แต่ว่าเธอ หนูอยากหากลับมาค่ะถึงแม้ว่ามันจะหายากแค่ไหนหนูก็จะพยายามหาอย่างเต็มที่ค่ะ ฮ่า ถ้าหากเธอต้องการตามหาจริงๆก็หาสามสิทธิ์นี้แล้วกัน แม้ว่าเธอจะขายชีวิตทั้งชีวิตให้กวางเองก็ไม่มีทางหาเงินได้เยอะมากขนาดนี้ งั้นก็ขายไปเลยไม่เห็นเป็นไรคุณลุงคงไม่ได้ทำให้หนูเหนื่อยตายซะหน่อย ไปทำงานซะ ได้ค่ะ ฮัดชิว บนภูเขามันหนาวห่มผ้าหน่อยเท่าฉันรู้นี่เป็นของชิ้นแรกก่อนหน้านี้ไม่นานมันยังปรากฏตรงตลาดประมูลตอนนี้ถูกนักสะสมซื้อไปแล้วราคาน่าจะเก้าหลัก ด้วยสภาพเธอในตอนนี้ถึงต่อให้เธอทำงานไม่หยุดไม่พักผ่อนแต่ก็คงใช้เวลาหลายปีถึงจะรวมเงินจำนวนเท่านี้ได้ ถึงหลายปีไม่ได้ฉันก็จะใช้เวลาทั้งชีวิต ความรักของนางฟ้าก็อย่างนี้แหละนะ สมองของผู้กำกับพังไปหมดแล้วหรอนี่มันโฆษณาบริการสาธารณะเกี่ยวกับจุดชมวิวแจ้งอีหนิงมาถ่ายแบบนี้คนอื่นจะชอบหรอ ได้ยินว่าเซ็นสัญญากับกวางอิงแล้วไม่แปลกใจหรอกที่จะได้ทรัพยากรใดๆแต่ว่าฉันไม่ชอบหล่อนจริงๆนะ คุณหนูเจียงฉันว่าคุณเหมาะกับละครย้อนยุคนะคะฉันแนะนำให้ลองดู ย้อนยุคหรอ นี่คือเจียงอีหนิงหรอสวยเกินไปแล้วหรือเปล่า ไม่เลวจริงๆ เดี๋ยวเธอถือร่มข้ามสะพานโบราณมาเมื่อไปถึงกลางสะพานหินก็หันกลับไปมองย้อนกลับไปด้วยสีหน้าโศกเศร้าเล็กน้อย ได้ค่ะ มันกำลังรอคนรักของตัวเองก่อนหน้านี้คือคุยหนังเรื่องทีสทอล์กของเธอมามันน่าสนใจมาก Smoke Effect โอเค อารมณ์ไม่เลวง่ายขึ้นมาอีกเยอะเริ่มได้ อ๋อ ย่าแล้วเจียงอุยเหนิง ฮะ รีบไปช่วยคนแล้ว ยังดีนะอีกนิดเกือบตกลงไปแล้วพี่อุยเหนิง เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรใช่ไหมครับพี่อุยหนิงลงสะพานมาพักผ่อนก่อนดีกว่า ได้ลงไปก่อนดีกว่า ผู้กำกับมีคราบตะไคร่น้ำครับ เมื่อกี้ฉันให้คนจัดการทำความสะอาดแล้วใครแกล้งการออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันเองค่ะ เธอทำงานยังไง เมื่อกี้ฉันสั่งแล้วสั่งอีกว่าสะพานหินนี้ยังไม่ได้เสริมมันอันตรายมากเธอเอาคำพูดฉันเป็นแค่ลมพัดผ่านหูหรือไงตอนนี้เธอไปได้แล้วละ ผู้กำกับคะฉันแค่ละเลยไปชั่วขณะเจงอีหนิงก็ไม่ได้เป็นไรไม่ใช่หรอ หรอ ต้องทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอคะ ทำไมจี้เส้นนี้ถึงดูคุ้นตาจัง เป็นแบบเดียวกับหัวอุยซีนี่นา เธอ นั่นน่ะสิบทลงโทษนี่มันเกินไปหรือเปล่า คนเรามันทำผิดกันได้ทั้งนั้น ที่เจียงอื่นหนิงทำผิดพลาดมันในน้อยงั้นหรอ เพราะความผิดพลาดของเธอซึ่งเกือบตกลงไปในน้ำแล้ว ที่ฉันไม่ได้ตกลงไปนับเป็นโชคดีของฉัน แต่เธอไม่สามารถใช้เหตุผลนี้ผลักความรับผิดชอบได้นะ ถ้าหากฉันโชคไม่ดี เธอชดใช้ไหวหรอ พ่วงกับคะเราต่อกันเถอะ ได้ ฉันไม่มีเวลามาสอนว่าเธอควรทำยังไง แต่เมื่อกี้เจวิหนิงให้บทเรียนเธอแล้ว หวังว่าหลังจากนี้เธอจะจำไว้ นั่นคือชีวิตทั้งชีวิต เริ่มได้ พี่อุยหนิง สวยสะกดโลกจริงๆ ว่าไม่ได้นะ ชุดโบราณของเธอทำให้ฉันตะลึงจริงๆโอเคเลิกกองได้ ที่แท้หน้าตาตอนอิ่มเอมใจของยายตัวเล็กเป็นอย่างนี้เองสินะ ท่านประธานไม่บอกคุณหนูเจียงหรอครับ ไม่ละไปกันเถอะ เดิมทีมาที่หมู่บ้านใช้เวลาหกชั่วโมงในการกลับไปเมือง ถ้าหากเจอเธอจริงๆคืนนี้อย่าคิดว่าจะได้กลับไปเลย คุณชายรองเป็นคุณจริงด้วยอุยหนิงทำงานเสร็จแล้ว อยากจะเธอหรือเปล่าครับ ไม่ต้องละมาดูเธอหน่อยเดี๋ยวจะไปแล้ว งั้นเอาชุดคลุมของคุณไว้หน่อยดีไหม ผู้หญิงของคุณบอกว่าถ้าไม่ใส่เสื้อคลุมของคุณจะไม่ใส่ สมเป็นยายตัวเล็กจริงๆ ดูแลเธอด้วยล่ะ วางใจได้เลยครับ โรงแรมเซี่ยทา นี่สวมหน่อยเธอ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ใช่สูตรของคน ของฉันจะได้ใส่เองใครเอาให้คุณกัน มีคนมาแล้วก็เอาของชิ้นนี้ไว้ให้ต่างหากล่ะ อ๋อพี่รองสินะ แล้วเขาล่ะ ไปแล้วเซอร์ไพรส์ละสิ เซอร์ไพรส์มากร่างกายอบอุ่นขึ้นมาเลย เซอร์ไพรส์มากร่างกายอบอุ่นขึ้นมาเลย ต่อไปถ้าฉันมาถ่ายหนังจะเอาโค้ทของพี่มาด้วยแบบนี้ จะได้รู้สึกว่าพี่อยู่ข้างฉันกอดฉันแน่นๆไง ตอนกลางคืนอย่ากอดนอนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยับเอามันแพง จะกอดแน่นๆเหมือนกอดพี่เลยล่ะ <laughs> ลิฟต์มาแล้ว โอเค เอ๊ะ พี่โทรมาทำไมเวลานี้ ฮัลโหล พี่คะ เพิ่งได้ข่าวใหม่มาพรุ่งนี้ฝ่ายอีซีจะจัดงานแถลงข่าวที่โรงแรมรอยัลว่ากันว่ามีข่าวมาแฉดังนั้นนี่ถือเป็นการเข้าตาจนให้พินาศไปด้วยกัน เฮ้หัวอีซีเป็นคนกลัวตายจะตายไปไม่มีทางตัดใจแบบนี้หรอกนอกจาก มีใครหนุนหลังให้เธอ คอนโดหัวอีซี ฮะฟูย่าหุยยังคิดจะควบคุมฉันอยู่เหรอฉันจะทำให้เธอสองแม่ลูกตายพร้อมกันเลยคอยดู หลู่จงเย ฮะ อยากเจอฉันอยู่หรือเปล่าคืนพรุ่งนี้ตอนหนึ่งทุ่มมาที่คอนโดฉัน เธอเอาลูกของฉันออกแล้วใช่ไหม นายคิดว่านายคู่ควรให้ฉันคลอดลูกให้นายอยู่หรือไง เอ้ย พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มพวกเรามาจบกันสักที วันต่อมา แม่มีอะไรเหรอคะ เรื่องที่พี่สาวของเธอเปิดงานแถลงข่าวเธอรู้หรือยัง ตอนนี้พี่สาวของเธอปักใจคิดว่าที่หล่อนต้องตกต่ำเหมือนทุกวันนี้เป็นเพราะเธอและฉันเป็นคนสมรู้ร่วมคิดกับเธอสร้างปีกกล้าขาแข็งซะจริงๆ แม่เคยคิดบ้างหรือเปล่าคะว่าทำไมเธอถึงกล้าทำ ใครให้ความกล้าเธอแบบนี้ พ่อของหล่อนโอนหุ้นตงเหิงไปในชื่อของหล่อน สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดของตงเหิงเป็นอิฐที่ก่อขึ้นโดยตระกูลเจียงทั้งหมดหัวอีซีเธออีกมีตำแหน่งในตงเหิงเฮ้อฝันไปซะเถอะ สถานที่แถลงข่าว นักข่าวทุกท่านที่วันนี้ฉันจัดงานแถลงข่าวขึ้นมาเพราะต้องการจะประกาศบางอย่างอย่างเป็นทางการฉันจะออกจากวงการบันเทิงและตั้งแต่เป็นต้นไปฉันจะไม่เข้าไปอยู่ในวงการนี้อีก แต่ก่อนที่ฉันจะออกไปฉันต้องขอบคุณน้องสาวแม่เลี้ยงรวมถึงบริษัทผู้ดูแลฉันที่บีบให้ฉันสิ้นสภาพแบบนี้ อย่างแรกบริษัทต้นสังกัดของฉันที่ไล่ฉันออกทันทีที่ฉันหมดคุณค่า ดูสิว่านายเซ็นสัญญาเอาคนแบบไหนเข้ามา ตอนนั้นคงตาบอดมั้งครับ คนที่สองแม่เลี้ยงของฉันฟูย่าฮุยตอนที่ใจของฉันบอบช้ำอย่างดีที่สุดก็แต่ถือหางของลูกสาวตัวเอง กินบนเรือนขี่รถบนหลังคาจริงๆ คุณไม่สมควรเป็นแม่คนด้วยซ้ำ และสุดท้ายคนที่สำคัญที่สุด น้องสาวนอกไส้เจียงอุ๋ยหนิงทั้งที่รู้ว่าหลู่จงเยเป็นพวกตัวปลอมตั้งนานแล้วแท้ๆแต่กลับตั้งใจปิดบังความจริงกับฉัน ร่วมมือกับเลือดเนื้อเชื้อไขจริงๆของตระกูลหลู่ผลักฉันลงไปในนรกสร้างเป็นกลอุบายที่ล้ำลึกมากจริงๆ ฉันที่แตกสลายไปทางร่างกายด้วยการกลั่นแกล้งกดขี่ของคนเหล่านี้สุดท้ายแม้แต่ชีวิตลูกยังรักษาไว้ไม่ได้ ไม่นึกเลยว่าแม้แต่เรื่องนี้เธอก็ยังโยนมาที่ฉันไม่ว่าจะเป็นคำโกหกที่โป๊ะมากแค่ไหนก็ยังกล้าจะโกหกอยู่อีก เธอแม่ฉันเข้าไปยุ่งงั้นเธอก็สู้กลับสิ ฮะผู้อำนวยการเฉินคุณคิดว่าฉันจะให้โอกาสเธอได้ลากฉันลงน้ำไปด้วยหรอพี่ชายของฉันส่งนักข่าวไพ่ใบเอกของ เอ็น ซี เอ็กซ์ เข้าไปแล้วส่วนฟูย่าฮุยก็กำลังอยู่ระหว่างทางไปทุบที่นี่แล้วเหมือนกัน หว่าอีซีคุณไม่คู่ควรให้ฉันออกมาด้วยตัวเองหรอก ฉันทนฟังไม่ได้แล้วคนอื่นบังคับให้เธอแท้งลูกงั้นหรอไม่ใช่ว่าเธอรู้ว่าสามีเป็นตัวปลอมเลยตื่นตูมจนต้องหอบสังขารตัวเองไปเอาเด็กออก ฮะเจียงอุ๋ยหนิงเป็นคนเชิญเธอมาหรอ ฉันเป็นนักข่าวของเอเจนซี่ X เจียงอุ๋ยหนิงเชิญฉันมาไม่ได้หรอก เอเจนซี่ X มีหลักฐานและรูปภาพที่เธอผ่าตัดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ตัวตนของหลูจงเยถูกแฉตอนเช้าเมื่อตอนบ่ายเธอก็ไปผ่าตัดเอาเด็กออกที่โรงพยาบาลแล้วนี่ยังเรียกว่าเป็นการบังคับอีกหรอ เอ๊ะฉัน โรงพยาบาลที่เธอไปค่อนข้างสนิทกับแม่ของเธอไม่อย่างนั้นเชิญแม่เลี้ยงของคุณมาเผชิญหน้ากับคุณเลยดีไหม เธอเป็นคนอ่อยคู่หมั้นของน้องสาวตัวเองก่อนแล้วก็ใช้เด็กเพื่อให้เจียงอุ๋ยหนิงหลีกทางให้พอรู้ว่าตัวตนของสามีเป็นตัวปลอมก็รู้สึกไม่ยุติธรรมแถมยังโยนความผิดใส่ร้ายคนอื่นอีก เธอรู้ดีว่าตัวเองไม่สามารถอยู่ในวงการได้อีกต่อไปแล้วดังนั้นก่อนที่จะถอนตัวจึงต้องการดึงคนอื่นให้ลงนรกไปด้วยเธอนี่ซึ่งเป็นคนที่คาดไม่ถึงจริงๆรปภรปภพวกนายรักษาความสงบยังไงกันยังไม่เอาผู้หญิงที่พูดจาเพ้อเจ้อโยนออกไปเอง ฮะ ฉันว่าคนที่ควรถูกโยนออกไปน่าจะเป็นเธอมากกว่า ฮึ เพีย ใครเป็นคนคุกเข่าขอร้องฉันเหมือนหมาว่าอยากแต่งงานกับหลู่จงเย่ แล้วใครขอร้องให้ฉันช่วยเอาลูกในท้องออกหัวอีซีฉันผิดหวังในตัวเธอมากจริงๆ หัวอีสิหลังจากนี้พวกเราไม่ได้เป็นแม่ลูกกันแล้วถ้าเธอยังใส่ร้ายฉันกับอีหนิงเหมือนวันนี้อีกฉันจะไม่เกรงใจเธอแล้ว เจ้าหญิงแห่งวงการขี้หมานะสินี่มันตัวอะไรเสียเวลาพวกเราจริงๆรีบถอนตัวออกจากวงการไปซะอย่ามาเสื่อเรื่องอีกขยะแขยงจริงๆทุกคนไปกันเถอะอย่าให้ค่ากับคนแบบนี้เลย คุณหนูหัวพวกเรากลับบ้านกันไหม พวกแกก็ใส่หัวไปซะใส่หัวไปเดี๋ยวนี้ แฮชแท็กหัวอีชีจอมโกหกแฮชแท็กหัวอีชีก้มหัว ดาราตกอับสร้างเรื่องให้ตัวเองดูดีแต่เนื้อแท้เน่าเฟะ คอมเมนต์ได้โปรดอย่าให้ค่ากับคนที่ปั้นน้ำเป็นตัวเมื่อก่อนจะเป็นแฟนคลับของนางตอนนี้เป็นหมาแล้วจ้า ไอ คิว ของหัวอีซีทำให้ฉันเข้าใจแล้วว่าโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าคนปัญญาอ่อน คนพวกนี้น่ากลัวจริงๆตอนนี้ฉันเห็นใจเธอมาก เหยียบเธอให้จมดินครั้งนี้วันหลังถ้าหากฉันจะจัดการกับเธอจริงๆนักข่าวก็คงไม่เชื่อแล้วเรื่องสนุกจบแล้วเราไปกันเถอะ